อ้าวทดสอบอ่านคำในมาตราแม่กกนะครับหนึ่งสองสาม อ้าวเอาใหม่น้ำแห้งผากอย่าปลูกผัก อ้าวเอาใหม่ตั้งสติหลังเพนเนนนั่งพัก เอาใหม่ยามยาก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลูกหยุดหยุดหองออกองอกนานวันผมมันงอกอ้าวหนึ่งสองสาม โอเคอย่ามาเอาปมมือเต้งไหนเร็วนะครับเยี่ยมมากฝึกอ่านบ่อยๆเดี๋ยวทุกคนก็จะอ่านคล่องเขียนคล่องนะครับเราอาจจะช้ากว่าเพื่อนนิดนึงแต่ถ้าพวกเรามีความพยายามมีความมุมานะนะครับสักวันหนึ่งเราก็จะประสบความสำเร็จนะครับ เอา bye bye กล้องหน่อยโบกมือ bye bye กล้องหน่อยนะครับอ่าป สามกลุ่มสี่นะครับการสอนเสริมการอ่านและการเขียนวิชาภาษาไทยนะครับ